ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์เมืองไทย .com เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของคุณในวันพรุ่งนี้ คลิกคลิกคลิก www เมืองไทย .com
พบมาเลย ลาคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอในตัวเอง
ตอนนี้เราลงมาถึงแล้วฮะ เราถึง station ล่างสุด นี่ก็เป็นสถานีอ่อนนุชไม่ใช่ฮะ สถานีที่เราจะลงเรือนะครับ เรากำลังลุ้นกันดูว่าเราจะได้เรือลำไหนครับ เป็นเรือสำเภาแบบการ์ตูนการ์ตูนนะคุณผู้ชม ตามมานะเร็ว รอประตูเปิดก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่าพอเรานั่งเรือเสร็จใช่ป่ะ ตอนนี้เที่ยงแล้ว เรานั่งเรือแบบขาเดียวไปฝั่งนู้นเลยนะ เพื่อที่จะลงแล้วไปทานข้าวกันครับ นู่นนู่นนู่นเราจะทันลำนี้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ตามมาเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าเรามาหน้าหนาวเราก็จะเห็นหิมะเยอะแยะนะครับ แล้วเมื่อสักครู่เรานั่งมาใช่ไหมครับ แต่เรามองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิเลยเนื่องจากว่าทัศนวิสัยปิดนะครับ มีเมฆหมอกเยอะมาก ก็เลยไม่เป็นไรฮะ เพราะเมื่อเช้านี้เราได้ภาพฟูจิอย่างสวยงามมากๆ ก็แลกกันดีกว่าเนาะแต่ก็ ถ้าได้เมื่อกี้อีกทีนะ ก็จะทำให้แบบว่า 100% แบบ 100% perfect ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกัน เฮ้ยถึงแล้วแล้วเราก็ได้ไปลำนี้จริงๆครับ อันนี้ก็เป็นเรือจำลองเหมือนเรือสำเภา นะครับ บางลำก็มีรูปโจรสลัด เป็น เอามาจากการ์ตูน สวยดีฮะ
いやいや、ポンポンしてしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
การท่องล่องน้ำที่ทะเลสาบอาชิแห่งนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองฮาโกเน่เลยครับ นักท่องเที่ยวที่มาถึงที่นี่แล้วควรจะมาล่องเรือโจรสลัดด้วยนะครับ แล้วจะได้รับความเพลิดเพลิน ชมวิวทิวทัศน์ที่แสนสวยงามของทะเลสาบอาชิแห่งนี้ครับ ในวันที่ฟ้าเปิดจากทะเลสาบอาชิเนี่ยเราจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิยาม่าหรือภูเขาไฟฟูจิซังนั่นเองครับ ในการล่องเรือแต่ละท่าเรือนะครับใช้เวลาล่องประมาณ 30 นาที แต่ถ้าเราล่องทุกท่าเรือเลยจะใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงครับ
多分そんなんじゃダメ。
วนอุทยานแห่งชาติฮาโกเน่ทะเลสาบอาชิ หรือทะเลสาบฮาโกเน่นะครับ เป็นทะเลสาบที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ตั้งอยู่ที่เมืองฮาโกเน่ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีลักษณะเป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟ ทอดตัวแนวตะวันตกเฉียงใต้ของแอ่งภูเขาไฟรูปกระจาดฮาโกเน่ครับทะเลสาบอาชินะครับเป็นทะเลสาบที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างสวยงาม อีกทั้งโดยรอบทะเลสาบยังเรียงรายไปด้วยรีสอร์ทบ่อน้ำพุร้อน ที่เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ นิยมมาเยือนและใช้บริการครับ ที่นี่ก็มีบริการเรือข้ามฟาก เรือชมวิว จุดเด่นที่สำคัญของทะเลสาบอาชิ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรือโจรสลัดที่เรานั่งนั่นเองครับ
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスがつかみたいのなら、まだ泣くのには早いよね。
เสาไม้สีแดงนี้เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของทะเลสาบอาชิครับ นี่ก็คือประตูทางเข้าวัดฮาโกเน่หรือศาลเจ้าฮาโกเน่ครับ ประตูนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตีนเขาฮาโกเน่ของทะเลสาบอาชิ ส่วนตัวศาลเจ้านั้นนะครับ ถูกสร้างและซ่อนอยู่ในป่าด้านบน จะต้องเดินทางขึ้นไปถึงจะได้พบครับ
Every day, every time it's メリーゴーランドみたいの。 Every day, every time it's 多分そんなんじゃダメでしょ。 Wait, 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 パンパン、 wait, wait, パンパン。
พร้อมแล้ว มื้อเที่ยงของผมที่เวลาบ่าย 2:30 เนื่องจากว่าเรา วันนี้เต็มวันฮะเที่ยวเต็มเอาให้คุ้มฮะมาทั้งทีเนี่ยก็กิจกรรมเยอะแล้วก็อาหารดูดิหน้าตาหล่อเหลารับน่ารับประทานมากฮะเป็นชาบูชาบูเนาะทานกับข้าว ในนี้ฮะ ข้าวเติมไม่อั้น <laughs> อย่างอื่นก็ตามประเภทฮะมีไข่ตุ๋นเนี่ยดีต่อกระเพาะด้วยและอันนี้ฮะนี่คือหมี่เย็นนะครับคุณผู้ชมหมี่เย็นนี่ทานที่หลังสุดเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เราทานก็เอาง่ายๆฮะเหมือนบ้านเรานั่นแหละ จริงๆบ้านเราอ่ะก็เอารูปแบบเอาสไตล์ของญี่ปุ่นไปคนไทยมาที่นี่ก็คงทานอะไรไม่ยากครับ หอม
อันนี้คือของ
หวานนะ
ที่นี่ขายเราเป็นชุดๆเป็นที่ เขาเรียกว่าที่ท่องเที่ยว ข้าวนี่ใส่ไข่สดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปจะอร่อยกิน
คุณผู้ชมฮะอุ่นมากเลย
3-4 คำก็อิ่มแล้ว
โอ้ หวาน เป็นเต้าหู้อะ อมน้ำร้อนอยู่ข้างในอมน้ำซุป คุณผู้ชมเดี๋ยวขอทานก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าโตเกียวฮะก่อนเข้าโตเกียวเนี่ยจะแวะสวนซากุระ ลุ้นนะฮะถ้าทันนะครับหวังว่าจะทันอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าซากุระที่ของแท้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสวยยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับทิ้งก่อนนะ
I got the globe, yeah, in the palm of my hand. Wherever I spin it, that's where I land. Let's save the world, men in black. I know you understand.
ตอนนี้เราอยู่แถวย่านกินซ่าของญี่ปุ่นฮะก็อยู่ที่กรุงโตเกียวกลางกรุงเลยนะครับถือว่าเป็นย่านที่ไฮโซมากแล้วก็ข้าวของแถวนี้แพงมีคำเตือนนะฮะ คนที่มาเดินเล่นแล้วก็หิว ไปเจอร้านอาหารที่ดูสวยงามแล้วไม่มีเมนูเนี่ยอันตรายอย่าเข้าไปเชียวเพราะว่าแพงมาก แล้วก็อย่างให้เห็นแท็กซี่ไหม นี่คือรถแท็กซี่ของญี่ปุ่นนะครับซึ่ง แพงนะครับ ราคาเริ่มต้นนี่ก็ หลักร้อยแล้วนะครับดังนั้น เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยศึกษาเส้นทางให้ดี ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟใต้ดินนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆรถไฟหมดก็ต้องใช้แท็กซี่ฮะเพราะว่ามีคนญี่ปุ่นเนี่ย หลายคนบอกว่า บางคนทำงานเลิกตี 2ไม่มีรถไฟฟ้าฮะรถหมดแล้ว แล้วเขาต้องทำงาน 7 โมงเช้าในวันต่อไปนะครับจริงๆก็คือข้ามวันใหม่แล้วเขาก็ใช้วิธีนี้ฮะ ไม่กลับ เที่ยวต่อ เพื่ออะไรเพื่อตอนเช้า มาทำงานได้เลยเขาก็ ประหยัด แต่สุขภาพเสียคนญี่ปุ่นเป็นคนที่หนึ่ง เขามีความกดดันในตัวมีหลายๆเรื่องฮะเรื่องงานเรื่องสภาพจิตเรื่องสังคม โอ้ ถือว่ากดดันนะฮะคนไทยหลายๆคนมีความสุขมากกว่าเยอะ แต่ที่นี่ก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ทิวเขาธรรมชาติต่างๆที่เราพาไปให้ชมนะครับ เฉพาะกรุงโตเกียวเองเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งหลายจุดจริงๆเขาบอกว่ามาอาทิตย์หนึ่งก็ยังเที่ยว แบบเจาะลึกนะยังไม่ครบเลยครับ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเค
การเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นในเส้นทางพิเศษ
ย
กรุงเทพ ญี่ปุ่น มาเก๊ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณวิกเกนทัวร์ที่สร้างสรรค์เส้นทางพิเศษนี้ และสนับสนุนการเดินทางให้กับทีมงานทุกชีวิต สัปดาห์หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับโลกใบใหม่ต่อไป โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอในตัวเอง